ที่คุณยังไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณนั้นไม่เชื่อในสิ่งที่คุณปรารถนา ทั้งนี้เพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณนั้นทำงานและคิดเป็นภาพสมมุติถ้าคุณสามารถจินตนาการในลักษณะที่คุณได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วจิตใต้สำนึกไม่รู้ว่าคุณกำลังจินตนาการอยู่เขากำลังดูหนังที่คุณจินตนาการและเขาคือโฟโต้ก๊อปปี้เขาก็จะนำเอาภาพที่คุณจินตนาการไปสร้างให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของคุณ และตอนนี้ผมมีเกมเกมหนึ่งเกมเปลี่ยนชีวิต ที่สามารถช่วยให้คุณจากการที่เคยเป็นคนจินตนาการไม่เก่งกลายเป็นคนที่สามารถจินตนาการได้อย่างง่ายดายอัตโนมัติและมันจะค่อยๆปรับจิตของคุณนั้นให้คุ้นเคยกับภาพที่คุณจินตนาการ แล้วก็กลายเป็นความเชื่อในจิตใต้สำนึกของคุณลองนึกดูว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแล้วคุณไม่หาวิธีดีๆมาโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณคุณก็จะไม่มีวันได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการแต่ด้วยเกมเปลี่ยนชีวิตที่อาจารย์ออกแบบให้คุณเล่นเพียงคุณตัดสินใจที่จะซื้อเกมเปลี่ยนชีวิตซึ่งราคาเต็มอยู่ที่ 9,999 บาทแต่คุณสามารถเป็นเจ้าของคู่มือเกมเปลี่ยนชีวิตเพียง 1,599 บาท อาจารย์จะเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะมอบวิดีโอพิเศษที่จะมาดูแลคุณให้คุณเล่นเกมเปลี่ยนชีวิต 28 วันและประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆแล้วมันจะเป็นเกมที่คุณอยากจะเล่นไปตลอดชีวิตของคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณมีความปรารถนาไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินสุขภาพและความรัก เกมเปลี่ยนชีวิตจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณให้เชื่อและเสกมันให้กับคุณคุณอยู่ห่างจากความสำเร็จแค่ตัดสินใจบอกตรงๆง่ายๆเลยว่าอาจารย์อยากช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นตัดสินใจเล่นเกมนี้และคุณจะประสบความสำเร็จไปตลอดกาล